เราต้องมีความเชื่อว่าคนนะครับเป็นทรัพยากรที่มีค่า และสำคัญมาก และจะมากขึ้นไปอีกนะครับเมื่อคนมีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น ซึ่งความรู้ความสามารถที่เพิ่มขึ้นนี้จะไม่มีการหมดอายุนะแต่นับวันจะยิ่งเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา นะเพราะฉะนั้นคนคือปัจจัยที่สำคัญนะในการที่จะทำให้กิจกรรมต่างๆนี้ สำเร็จไปได้
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas. Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
มันมีหยาดฝนโปรยปรายสู่ใจฉันมันมีสะพานจากรุ้งเชื่อมใจกันมันมีดนตรีเล่นคลอให้ชวนฝันมันมีเธอคอยกอดฉันไม่ยอมคลายแค่แอบมีเธอเท่านั้นในความคิดหัวใจก็ลอยสู่ฟ้าไปแสนไกลฉันอัศจรรย์จนเกินหาคำบรรยายไม่มีสิ่งไหนจะสุขใจมากกว่านี้ คิดถึงกี่ทีก็มันอยู่ในวิมานฝันหวานกี่ครั้งก็สราในหัวใจ แอบเพ้อเพ้ออยู่คนเดียวไม่เกี่ยวกับผู้ใดแค่หลับตาและมีภาพเธอในหัวใจใจก็ลอยไปสวรรค์ แค่แอบมีเธอเท่านั้นในความคิดหัวใจก็ลอยสู่ฟ้าไปแสนไกลช่างอัศจรรย์จนเกินหาคำบรรยายไม่มีสิ่งไหนจะสุขใจมากกว่านี้ คิดถึงกี่ทีก็มันอยู่ในวิมานฝันหวานกี่ครั้งก็สราในหัวใจแอบเพ้อเพ้ออยู่คนเดียวไม่เกี่ยวกับผู้ใดแค่หลับตาและมีภาพเธอในหัวใจใจก็ลอยไปสวรรค์